สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานแบ็คขวาที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติ Brazil ซึ่งสุดยอดตำนานแบ็คขวาคนนั้นคือไมคอน ดักลาส ไมคอน ดักลาสมีชื่อเต็มของเขาคือไมคอน ดักลาส ซิเซนันโดโดยไมคอน ดักลาสเกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1981 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 43 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับ จากนั้นนะครับ ไมคอนมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 184 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศ Brazil จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของไมคอนกันดีกว่านะครับไมคอนเขาจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาหรือวิงแบ็คขวาเป็นหลัก ซึ่งเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในการเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุก โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่งทางร่างกาย และมีความสามารถในด้านความเร็ว มีเทคนิค และมีความสามารถในการเข้าปะทะที่แม่นยำสูง และเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกมคาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และยังสกัดบอลจากพื้นที่อันตรายได้เป็นอย่างดี ซึ่งไมคอนยังเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนจังหวะจากการเล่นป้องกันเกมรับสวนเป็นจังหวะการขึ้นเกมรุกได้ทันที และยังเป็นนักเตะแบ็คขวาที่ครอบครองบอลไว้กับตัวในตอนที่ยืนตำแหน่งริมเส้นที่โดดเด่นและอันตรายคนหนึ่งในช่วงยุคนั้น และนอกจากความสามารถทางร่างกายและการป้องกันเกมรับนะครับไมคอนเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการจ่ายบอลและเปิดบอลหรือมีการยิงไกลที่รุนแรงและแม่นยำ ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความชื่นชอบในการวิ่งดันลายสูงในการขึ้นเกมรุกหรือเติมเกมรุกมากกว่าผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กหรือแบ็กคนอื่นในช่วงยุคนั้น และนอกจากการเล่นตำแหน่งแบ็กขวาหรือวิงแบ็กขวาแล้วนะครับ เขายังสามารถเล่นตำแหน่งปีกขวาได้อีกด้วย ซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ เขายังได้ถูกยกย่องว่าเป็นแบ็คขวาอันดับต้นๆที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาเลย ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของไมคอน ดักลาสต่อนะครับไมคอนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 2000 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยไมคอนได้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรคูเซโล สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศ Brazil ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชน ที่ได้ขึ้นเป็นผู้เล่นชุดแรกชุดหลักของสโมสร ซึ่งเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นได้ในช่วงเวลานั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมาย และได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้คูเซโลนะครับ ไมคอนดักลาสพาสโมสรคูเซโลคว้าแชมป์กัมเปโอนาตูบาซิเลียโล Serie A แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศ Brazil และโคปาโด Brazil อย่างละ 1 รายการ และเขายังพาสโมสรคว้ากัมเปโอนาตูมิเนโลแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศ Brazil ได้อีก 2 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 4 ฤดูกาลกว่าๆและได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 125 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มาอย่างมากมายแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2004 ไมคอนเขาได้ย้ายจากสโมสรคูเซโลเข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้สโมสรโมนาโกนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 84 นัดรวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้สโมสรได้ 2 ฤดูกาล ซึ่งหลังจากที่ไมคอนหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2006 ไมคอนเขาได้ย้ายจากสโมสรโมนาโก เข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของไมคอนกับอินเตอร์มิลานนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนสามารถยึดพื้นที่ตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวาชุดหลักของสโมสรในช่วงนั้นได้ ไม่หนำซ้ำ เขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลี และซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันที และหลังจากนั้นเขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมาย และได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้อินเตอร์มิลานนะครับ เขาพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง 4 ฤดูกาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรปอีกหนึ่งรายการ ซึ่งไมคอนเขายังพาสโมสรคว้าซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลี 3 รายการ และโคปาอิตาเลียได้อีก 2 รายการ รวมถึงฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรป 1 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 6 ฤดูกาล และได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้ถึง 249 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ เขาก็ได้หาความท้าทายใหม่ๆ ด้วยการย้ายสโมสร โดยในช่วงปีค.ศ. 2012 ไมคอน เขาได้ย้ายจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไมคอนเขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้เลย รวมทั้งเขาได้มีอาการบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาล จนเป็นเหตุทำให้เขาได้โดนลดบทบาทและได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่1ฤดูกาล และได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้แค่ 13 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น โดยในช่วงปีค.ศ. 2013 ไมคอนเขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าสู่สโมสรโรม่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้สโมสรโรม่านะครับ เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรก และเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีในระดับหนึ่ง แต่เขาได้มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาล แต่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้แค่ 69 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2016 เขาได้ย้ายจากสโมสรโรม่าเข้าสู่สโมสรอาไวสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศ Brazil โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่ 1 ฤดูกาล และได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้แค่ 9 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลไมคอนก็ได้เป็นผู้เล่นที่ไร้สโมสรจนในช่วงปีค.ศ. 2019 เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรคริสซิอูมา สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศ Brazil โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้1ฤดูกาล และได้ลงเล่นกับสโมสรถึง 30 นัดรวมทุกรายการ และหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 2020 เขาได้ย้ายจากสโมสรคริสซิอูมาเข้าสู่สโมสรวิลล่าโนวาสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศ Brazil ซึ่งเขาอยู่กับสโมสรได้แค่ครึ่งฤดูกาล และก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงเดือนมกราคม ปีค.ศ. 2020 เขาได้ย้ายจากสโมสรวิลล่าโนวาเข้าสู่สโมสรโซนาสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยเขาได้ลงเล่นให้กับสโมสรจนสิ้นสุดฤดูกาล และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ย้ายจากสโมสรโซนาเข้าสู่สโมสรเตเพนเน่สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยเขาได้อยู่แค่1เดือนในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร และหลังจากนั้นเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลง โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 19 ฤดูกาล และได้ลงเล่นในทุกสโมสรถึง 604 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของไมคอน ดักลาสต่อนะครับไมคอน ดักลาสในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติ Brazil โดยไมคอนเขาเปิดตัวในทีมชาติ Brazil ในปีคริสตศักราช 2003 ในช่วงอายุวัย 22 ปี ซึ่งไมคอนในนามทีมชาตินะครับ ไมคอนเป็นเหมือนผู้นำเกมรับและเกมรุกของทีมชาติ Brazil คนหนึ่งในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขากับทีมชาติได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ไมคอนลงรับใช้ทีมชาติ Brazil นะครับ นั่นคือการพาทีมชาติ Brazil คว้าแชมป์รายการโคปาอเมริกา ปีคริสตศักราช 2004 และ 2007 และฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปีคริสตศักราช 2005 และ 2009 อย่างละ 2 รายการ แต่ถึงแม้ไมคอนจะดูเหมือนประสบความสำเร็จกับทีมชาติมากเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขากับทีมชาติอยู่ นั่นคือในช่วงท้ายอาชีพกับการลงรับใช้ทีมชาติของเขานะครับ ไมคอนเขาได้มีปัญหาภายในในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติ จนเป็นเหตุทำให้เขาได้ประกาศยุติบทบาทในนามทีมชาติไปในช่วงนั้น โดยเขาได้ลงเล่นได้ 76 นัด รวมทุกรายการของทีมชาติ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติ Brazil ได้ถึง 12 ฤดูกาล และเขาได้ประกาศยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2014 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของไมคอน ดักลาส สุดยอดตำนานแบ็คขวาที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และยังเป็นตำนานนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติ Brazil ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ